ชมความน่ารักของน้องจาคอป สิงโตขาวเป็นสิงโตที่กลายพันธุ์สีหายากโดยเฉพาะสิงโตแอฟริกาใต้ สิงโตขาวในพื้นที่ทิมบาวาติเชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคทิมบาวาติของแอฟริกาใต้มาหลายศตวรรษ แม้ว่าการพบเห็นครั้งแรกสุดในภูมิภาคนี้จะมีบันทึกไว้ในปี 2481 สิงโตขาวเป็นที่รู้จักในโลก มาดนิ่งดูเข้มข้นสมเป็น สิงโตสายลับที่ขยับได้นิดหน่อย น้องจาคอปสิงโตขาวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เที่ยวเชียงใหม่ท่องเที่ยวเชียงใหม่เชียงใหม่เที่ยวไหนดีเดินชมสัตว์น้องเอวาพี่ลูน่าพาเพื่อนสัตว์ผู้น่ารักรอท่านอยู่ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี